แนะนำซื้อเล่มที่มีชื่อของมาตราจะดีมากครับเพราะทำให้เราเรียนง่ายขึ้นครับก็ใช่ครับการมีชื่อของมาตราเนี่ยนะครับจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาในมาตรานั้นได้ง่ายขึ้นแบบเยอะมากๆนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยคนที่เรียนคณะนิติศาสตร์นะครับถ้าซื้อประมวลที่ไม่ได้มีชื่อของมาตราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องไปตั้งชื่อกันเอาเองแล้วก็จดในประมวลกันเองนะครับแต่ถ้าใครที่อยากได้ประมวลกฎหมายนะครับที่มีชื่อเรื่องของมาตราเลยชื่อหัวข้อมาตราเลย เพื่อง่ายในการทำความเข้าใจมาตรานะครับก็จะเป็นประมวลกฎหมายของ The Law Group ตัวนี้ประมวลกฎหมายเล่มนี้นะครับจะมีหมดเลยนะก็คืออาญาแพ่งวิแพ่งวิอาญาก็ตามแต่ที่ตัวเองเรียนได้เลยแล้วก็ประมวลกฎหมายเล่มนี้นะครับแน่นอนว่าข้างในก็จะมีหัวเรื่องทุกมาตรานะครับแบบนี้เลยนะนี่การที่มีหัวเรื่องเนี่ยทำให้เราเข้าใจภาพรวมของมาตรามาตราหนึ่งได้ง่ายขึ้นนะครับสมมติเราเปิดไปที่อ่ะผมเปิดไปที่มาตราหกสิบห้ามาตราหกสิบห้าเนี่ยถ้าเกิดเราอ่านเข้าไปในตัวบทเนี่ยใครที่เพิ่งมาเรียนกฎหมายใหม่ๆอย่างเงี้ยเวลาอ่านก็อาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันคืออะไรอะไรใช่ไหมครับแต่พอมีหัวเรื่องปุ๊บเราอ่านตรงหัวเรื่องก่อนอ่ะมาตราหกสิบห้าเรื่องคนวิกลจริตทำผิดกฎหมายอ่ะทีนี้เราเรารู้แล้วว่าเฮ้ยในในข้างในมาตราเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องคนวิกลจริตทำผิดกฎหมายนั่นแหละเห็นไหมพอเรารู้แค่นี้เวลาทำเราทำความเข้าใจในมาตรามันก็จะง่ายขึ้นแบบเยอะมากๆดังนั้นนะครับประมวลกฎหมายแบบมีหัวเรื่องผมก็แนะนำเช่นเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นประมวลกฎหมายที่เป็นขนาดกลางนะครับจริงๆขนาดเล็กเขาก็มีนะแต่ว่าที่ผมปักตะกร้าให้จะเป็นตัวขนาดกลางนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปกแข็งซึ่งอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ถ้าใครจะใช้เป็นเล่มหลักในการเรียนนะก็เหมาะคนที่อ่าไม่ได้ชอบจดอะไรมากมายลงในประมวลเพราะเพราะว่าในประมวลกฎหมายแบบมีหัวเรื่องเนี่ยพื้นที่จดจะไม่ได้เยอะเท่ากับประมวลเล่มใหญ่แต่ก็แลกมาด้วยความที่มันแบบพกพาได้ง่ายขึ้นนะครับน้ำหนักน้อยกว่าแล้วก็มีหัวเรื่องเนี่ยแหละนะครับที่ทำให้ประมวลกฎหมายเล่มนี้น่าใช้แล้วก็ใครที่ใช้ก็แน่นอนว่าก็ต้องมีเลคเชอร์อะไรจดรายละเอียดแยกอยู่แล้วนะครับอ่ะก็อันนี้ก็แนะนำประมวลกฎหมายมีหัวเรื่องหรือใครจะซื้อไปเสริมกับประมวลกฎหมายเล่มหลักที่ตัวเองมีอยู่แล้วก็ได้บางคนอาจจะมีประมวลแดงใช่ไหมที่เป็นเล่มใหญ่มีพื้นที่จดเยอะๆอะไรเงี้ยเอาอันนี้ไปเสริมก็ได้เพื่อดูหัวเรื่องนะครับเพื่อเอาไว้พกพาอะไรเงี้ยได้เช่นเดียวกันนะครับก็อันนี้มีครบนะมีอาญาแพ่งวิแพ่งวิอาญานะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นอาญากับวิอาญานะครับก็คือมีครบหมดเลยนะมีแบบรวมเล่มแยกเล่มอะไรครบเลยนะครับก็เดี๋ยวผมปักตะกร้ามาให้ที่มุมซ้ายด้านล่างนะครับ